The Rhythm of Love บทเพลงแห่งความรักน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพ่อแห่งแผ่นดิน The Rhythm of Love บทเพลงแห่งความรักความงดงามและเรื่องราวที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพ่อแห่งแผ่นดินเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้เนื่องในวันพ่อแห่งชาติและวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคมนำเสนออัจฉริยภาพทางด้านดนตรีผ่านการถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์งานครั้งนี้จะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านบทเพลง สาม ธีมหลัก Legacy A Love A Story และ Memory ให้ทุกท่านได้ร่วมตระหนักถึงคุณค่ามรดกทางดนตรีและเห็นว่าเสียงดนตรีของพระองค์ท่านยังคงเป็นพลังที่หล่อเลี้ยงและเชื่อมโยงหัวใจคนไทยไว้ด้วยกันเสมอโดยศิลปินและผู้ทรงคุณวุฒิมากมายอาทิดลชัยบุญยรัตนเวช พลตำรวจตรีรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิภูกำเนิดดีชรัตน์เฟื่องอารมณ์จินตนาสุขสถิต อิสริยาคูประเสริฐวิยดาโกมารกุลณนครวิชยานีเปียกลิ่นนนทิยาจิวบางป่าราวิวันจินดาโชคชัยหมู่มากพุทธิดาศิระชัยยาภาสกรรุ่งเรืองเดชาพัฒน์ศพชัยไกรยุนเสนอาซาบาลากัวสกัตและวงดนตรีรับเชิญพิเศษโพเมโลทาวพร้อมวงดนตรีเยาวชนรุ่นใหม่ The Funky Cats ที่จะมาร่วมสืบสานผ่านบทเพลงตลอด สี่ วัน ณ ควอเทียพาร์ค ชั้น เอ็ม ศูนย์การค้า เอ็ม ควอเทีย